โอเคครับ นี่ก็เป็นมื้อเช้าของเช้าวันจันทร์ของผมนะครับผมนี่ปลากระป๋องรอบนี้ไม่มีทูน่าครับรอบนี้ปลากระป๋องสองกระป๋องโดยเอาน้ำออกทั้งหมดเลย เพราะว่าเราไม่ต้องเก็บน้ำไว้คุก ผมก็ <laughs> มีแต่เศษลอยน้ำแล้วก็ข้าวสามร้อยห้าสิบกรัม ไข่สองฟอง โอเค ประมาณนี้เลย ตึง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 ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ อืมเฮ้ยกินอันนี้ก็ยี่สิบนาทีออกไปเจ็ดโมงประมาณนั้น เสียงผมอาจจะหล่อเท่นิดนึงนะครับ มันมันเพิ่งตื่น ตึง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 ว้าว อ้าแอะ <laughs> เละเทะเลยทุกคนเละเทะเลย อืม ระหว่างปลากระป๋องเป็นมื้อเช้ากับหมูปิ้งเป็นมื้อเช้าอันไหนดีกว่ากันครับปลากระป๋องก็โซเดียมเยอะ แต่หมูปิ้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาปรุงยังไง ผมก็ไม่รู้ แต่มันมีข้อดีคนละแบบอะเรื่องความสะดวก หมูปิ้งมันไม่ยากเลย มันก็แค่เอาเงินไปจ่ายแล้วก็ได้ของมาใช่ไหม ส่วนปลากระป๋องนี่มันก็ทำง่ายแต่แลกกับการที่เรากินโซเดียมมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนผมจะอ่านคอมเมนต์ใน อี พี ที่เจ็ดสิบนะครับผม ฟ้าฝนนี่อย่างกับนัดไว้เนาะช่วงนี้ เดาใจมันไม่ถูกเลย มันเปิดมาเช้าที่แสนสดใสอะพอผ่านไปมันมืดคือมืดทั้งฟ้าเลยอะไรเงี้ย ผมก็เดาใจอากาศไม่ถูกนะครับผม ช่วงนี้ก็ เป็นฤดูของเขา เราก็ต้องยอมเขาหน่อย ไอดอลเลยครับ อยากทำคลิปรายวันแบบนี้บ้างจัง เสียดายไม่มีเวลาส่วนตัว ขนาดนั้น แต่จะพยายามทำเพราะอยากเห็นช่วงเวลาที่เราพยายามปลอตอนนี้ผมหนัก เก้าสิบเจ็ด กิโลแล้วเริ่มมาสักพัก สาม เดือน แต่หลังๆหยุดบ่อยเพราะฝนตก ผสมกับเวลาไม่มี อืม จริงๆเรื่องแบบนี้มันคือความสะดวกของคนด้วยเนาะ อีกอย่างแก๊ปของผมอ่ะมันมันก็ยืดหยุ่นด้วยแหละ มันอยากทำตอนไหนก็ทำ มันอยากหยุดวันไหนก็หยุดอะไรเงี้ย แต่งานของผมมันก็เหมือนแม่ค้า ถ้าเราไม่ออกไปเราก็ไม่ได้ตังค์ น้ำหนักลงกี่โลแล้วครับ ประมาณสามสิบกิโลได้ครับ ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ เจ๊ก้องอะไรถ่ายคลิปให้ดูเลย จิ้งดึง เห็นปะ มันเป็นโทรศัพท์มือถือ vivo วี สามสิบ ครับ อืม ผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย ผม ผมเริ่มทำโดยการที่ผมเริ่มพยายามใช้อะไรง่ายๆอ่ะ ที่ผมเคยเป็นมาคือผมพยายามเกิน พยายามที่แบบ wannabe ที่จะเป็นอ่ะ แบบ wannabe แบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย แบบถือกล้องแบบเดินออกไปถือไม้แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เดินถ่ายโง่ๆของผมไป ผมพยายามทำอะไรง่ายๆของผมนั่นแหละชีวิตเรามันมันเหนื่อยกับการทำงานแล้วอย่ามาเหนื่อยกับอะไรอย่างนี้เลยมันยังมันยังไม่ใช่งานหลักของเราอะเนาะใช่เนี่ยเห็นว่าเห็นอย่างช่องผมเนี่ยผมแบบไม่ได้ตัดใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยแล้วบางคลิปก็ใส่เอฟเฟกต์ถ้ามีอารมณ์แต่เกือบทุกคลิปเลยส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องไม่ใส่อะไรเลยใส่แค่แนะนำตัวตรงตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเนี้ยเนี้ยน้อยๆอะไรเงี้ยอืมครับนี่แหละผมก็แค่ตัดแปะตัดแปะจบแต่ทุกคนมันมันเป็นคลิปที่ย่อยง่ายไงผมไม่ได้แบบ entertain อะไรขนาดนั้นตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบสองเดี๋ยวผมไปแปรงฟันอีกรอบแล้วกันกินปลากระป๋องมาลืมไป โอเคครับเอ่มเจอกันตอนตอนตอนบ่ายเลยแล้วกันนะ
โอ้ ตอนนี้ผมก็กลับบ้านมาแล้วนะครับทุกคนไหนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามสิบหก วันนี้ผมไม่ได้ทำกับข้าวเองนะครับผมเออมันก็มีทำเองแหละก็คือไข่ต้มไง เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงอุ้ยหน้าอย่างแดงเลยนี่ครับผมผมกำตังสามสิบบาทไปซื้อข้าวประมาณสามร้อยกรัมสองร้อยจริงๆสองร้อยปลายๆสองร้อยเก้าสิบกว่าๆนี่แหละแต่ผมปัดไงมันหมดแล้วมันหมดหม้อแล้วนี่แล้วก็ไข่สองฟองที่แตกไปที่เรียบร้อยแล้วแหนม แล้วก็นี่แกงเผ็ดไก่อะไรทุกอย่างนั่นแหละที่ผมเทน้ำออกออกไม่หมดเออนั่นแหละมันออกไม่หมดอ่ะแล้วก็นี่แกงเห็ดที่มีแต่เห็ดกับฟักทองนี่แหละครับ จัดจานก่อนนี่แหละฮะเพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยเนี่ย
ถึงแม้จะรู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอห่างไกล แต่ใจยังเป็นของเธอ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสดชื่น อันนี้เขาเรียกว่าแหนมปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมตึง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 อืมแกง แกงเห็ดใส่ฟักทอง อืม ฟักทองนี่เจ๋งดีเนาะ จะทำเป็นกับข้าวก็ได้อะจะทำเป็นขนมก็ได้ขนมหวานเนี่ยเท่ดี บางทีเปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้ก็ดีเนาะ จริงๆผมอ่ะจะทำผัดกะเพราเหมือนเดิมเลยเว้ยแต่คนขายใบกะเพราอ่ะคนขายผักอ่ะไม่อยู่อยู่แต่ร้านแต่คนขายไม่อยู่ผมก็ยืนรอ อยู่ไหนวะ <laughs> ก็เลยอ่ะผมก็เลยไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็ ซื้อแพ็คน้ำมาใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีก็เลยกลับมามาร้านผักเลยก็ยังไม่อยู่ <laughs> ผมก็เลยเออไม่เป็นไรไปซื้อกลับไปซื้อตัวเนี้ยก็ดีนะมันเป็นร้านที่ถูกดีแหละอืมสำหรับผมนะมันอย่างละสิบบาทเองอ่ะมันเลือกราคาได้ไงผมก็เลยเออเอาเอาอย่างละสิบแล้วกันอะไรเงี้ยง่ายๆเพราะผมก็ได้ผมก็กินไม่เยอะอยู่แล้วอ่ะ จากไม่ได้กินอาหารหวานนะเว้ย ไม่ได้กินอาหารแบบหวานๆมากๆมานานแล้วอะหลายเดือนแล้วมั้ง นอกจากน้ำจิ้มสุกี้ที่มันหวานอะแล้วพอเจอไอ้น้ำอันเนี้ย ไอ้น้ำเนี่ย โอ้โหหวานเหลือเกินไปคิดไปเองวะเพราะผมกินแต่แบบของแบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยเผ็ดๆเค็มๆอะไรเงี้ยไปเจอของหวานที่แบบเลี่ยนเลย ผมตอนเนี้ยในความคิดของผมนะมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำมากๆเลยในเป็นมื้อเช้าอ่ะนั่นก็คือคิมบับเว้ยไอ้ที่เป็นแท่งทรงกระบอกอ่ะไอ้สาหร่ายสาหร่ายอ่ะเออแล้วก็หั่นชึบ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 มันดูง่ายดีอ่ะเป็นมื้อเช้าว่าไหมอืมมันน่าจะน่าจะโอเคน่าจะทำง่ายด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวไปลองศึกษาดู อืมถ้ามันง่ายแล้วโอเคอุปกรณ์ไม่เยอะก็น่าสนใจ อีกอย่างมันกินง่ายครับผมต้องการอะไรที่สะดวกที่สุดในชีวิตของผมอ่ะอืมนั่นแหละไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของผมมันเป็นอะไรที่แบบ ไลฟ์สไตล์ของเด็กอ้วนอ่ะอ่าก็ต้องเข้าใจนะทุกคนนะผมผมชอบความสะดวกมากๆเลยคือสบายไม่สบายไม่รู้แต่ขอสะดวกไว้ก่อน ถ้าแล้วอีกอย่างถ้าไม่ติดที่กะเพราเซเว่นหรือกับข้าวเซเว่นมันแพงหรือได้น้อยผมไม่ทำเองเลยนะเว้ยผมไปซื้อเอา อืมนั่นแหละมันง่ายเลยแต่มันติดตรงที่มันได้น้อยนี่แหละมันรู้สึกว่าเงินที่เสียไปมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ได้มาอืมผมก็เลยอ่ะเสียเวลานิดหน่อยทำเองแล้วกันอะไรเงี้ย ข้าวหมดละ เหลือแกงนิดหน่อยเดี๋ยวกินแกงให้หมด โอ้ยฟักทอง สามชิ้นเบิ่มๆ อืม อ่าโอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะเออไหนๆวันนี้ก็กลับเร็วแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบไปตัดคลิปแล้วก็รีบลงเลยดีกว่าใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจอกันครับในตอนที่ผมออกกำลังกาย เจอกัน เอาละเอาละตั้งไว้มุมเดิมเลยเหมือนเดิมผมอยู่ที่สวนสาธารณะ โอ้ ก่อนออกไม่ได้ผมเวทไปสามเซตเว้ยซึ่งโอ้ หนักหน่วงเหมือนกันนะ คือผมลองลองท่าละยี่สิบครั้งไม่ไหวว่ะเออโอเคกลับมาสิบห้าก่อนก็ได้มันมันดูฝืนเกินมันไม่ enjoy อ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกขี้เกียจเว้ยเราเอาแบบเราทำให้ท่าเดิมๆให้มันชิวๆก่อนแล้วค่อยค่อยเพิ่มความเข้มข้นเอามันจะรู้สึกไม่อยากทำเว้ยเออผมกลัวผมกลัวความรู้สึกนั้นผมก็เลยโอเคเราทำให้ตัวเองมันชินก่อนแล้วค่อยเพิ่มก่อนมานี่ผมก็วอร์มไปแล้วอยู่บ้านเดี๋ยวเริ่มเดินเลยแล้วกัน กดเริ่มแล้วไปเดินเลย ทำไมแดงๆ เริ่มเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ผม ผมเดินมาสี่สิบหกนาทีแล้วครับทุกคน มันมืดแล้วทุกคนดูดิ อันนี้คือแสงมันยังดันอยู่เนี่ย แต่ภาพจริงๆมันแบบมืดกว่านี้อีก ตอนนี้เพิ่ง ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงสามสิบเจ็ด โอเค เดี๋ยวเดินรอบนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละ มันจะเสร็จประมาณห้าสิบนาทีเป๊ะๆ โอเค เจอกัน โอ้ทุกคนลมแรงมากเลย โอเค โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวกดหยุดก่อน ผมกดหยุดแล้ว ฝนตกกลับแล้ว ต้องกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็จะตกแล้วดูทรง มันมืดทั้งฟ้าเลย มืดเร็วผิดปกติ โอเคครับทุกคนนี่คือสรุปของวันนี้นะครับผมในการที่ผมเดิน cardio โอเค ไปเจอกันตอนที่ผมกินขนมเล่นอยู่บ้าน โอเคครับ เจอกันโอ้ยหน้าแดงมากเลยอ่ะ ฝนตกแล้วครับทุกคน ผมกลับมาถึงบ้าน แม้ว่าจะเปียกไปนิดนึง <sighs> ถือว่าวันนี้ mission complete ในการ cardio ไปเข้าบ้าน เฮ้ยทุกคน หน้าผมมันแดงแปลกๆปะ มันเป็นจากการออกกำลังกายหรือมันมันไปแพ้อะไรหรือเปล่าวะ ของกินเล่น อ่า อืม ถือนี่ถือกลับบ้านเร็ว มือผมโคตรดำเลยเห็นปะ อันนี้คือผมเอาเริ่มเริ่มเอาผ้าปิดแล้วนะ เริ่มแขนเสื้อปิดแล้ว แต่นี่มือยังดำแล้ว <laughs> เคยเคยดูเรื่องรีบอร์นปะ วงกะเล่รุ่นที่สิบ มันไม่ออกมาครับทุกคน หนึ่งสองสาม อ้อโอ้โอ้ออกมาเลย กลับเข้าไปไอ้น้องชาย พี่ต้องการแค่สี่ชิ้นเท่านั้น ปุ๊บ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 เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้กินข้าวเย็นก็เลยไม่มีอะไรจะพูด <laughs> คลิปมันก็จะจบไปนะแต่ก็ดีเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้า ตอนนี้เวเวผมจะหมดละ ใกล้หมดละ น่าจะเหลืออีกสองวัน โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็เป็นบันทึก daily ของวันนี้ อืม โอเคครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป อืม จริงๆ ต่อให้คุณไม่กดผมก็ทำเหมือนเดิมอะแต่นั่นนะ กดให้หน่อยแล้วกัน จะได้แบบ โอ้ย โอ้โห มีไลค์ โอ้ มีคนกดไลค์ให้ อะไรเงี้ย <laughs> เวลามีคนกดไลค์ให้แบบ เวลาผมดูใช่ไหม มันก็รู้สึกมีแรง หมดละ โอเค บ๊ายบายฮะ